อ้าวเฮียทำไมตัวกูกลายเป็นเบคอน เมื่อกี้กูยังเล่น Blue Lock อยู่เลย แล้วนี่ไรว่าสุ่ม Robux อย่าบอกนะว่ากูเข้ามาในละคร Roblox ที่แม่งขึ้นเต็ม feed กูเลย แล้วถ้าเป็นงั้นจริงต้องมีกล้องแอบถ่ายกูอยู่แน่ๆ และไอ้เจ้าของช่องทำให้กูเป็นพระเอกชัวร์ถ้าเป็นงั้นจริงบทต้องมีแต่ซ้ำๆเดิมๆ โดนตัดเพื่อนแล้ว มีคนเชิญเข้ากลุ่มไร้สาระ ถ้างั้นกูจะมาเปลี่ยนให้มันไม่ขัดใจคนดูหลักการอันดับแรกหักล้องก่อน นี่ไงกล้องเอาหลักเตรียมตัวเป็นดาราฮอลลีวูดทอมครูสชิดซ้ายวินสมิธชิดขวากูจะเดิน
นายเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะนายมันจนเราได้ตั้งสิบล้านโร
หุบปากกูได้ตั้ง infinite ยังไม่โม้เลยไอ้ควายจนแล้วไปเดือดร้อน มึงหรอไอ้สัตว์สมองมาปัญญาควาย
มึง ฆ่ากู ไอเด็ก เปรต
เอาละกูกำจัดนางร้ายปัญญาอ่อนทำเหมือนตัวเองรวยไปได้ละเหลือแค่รอคนเชิญเข้ากลุ่มแล้ว ไอ้คนที่ดูอยู่คอมเมนต์ด้วยว่ากูเท่ไหม
เบคอนตรงนั้นอะเข้ากลุ่มเราไหม
ไอ้สัตว์ตามสูตรไปเลยไอ้เหี้ยเข้า
พวกมึงกูขอเชิญเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มนะ
แล้วแต่มึง โถอีเบคอนอีจนมึงไปเอามาทำไม
หุบปากจนแล้วไปหนักหัวพอดมึงหรอสมองมาปัญญาควายเย็ดแม่เอานิสัยนี้ไปใช้กับพ่อมึงนะ
สมองหมาปัญญาหดใจคดเคี้ยวจิตเลี้ยวลดสันดานจันไรสันดอนอัปรีชีวีอัปภาครากเก้าผิดหวัง นรกยังระอายสวรรค์ยังระอาโลกาก็ผลักไสไร้สิ่งเหลียวแลหมายังไม่เหลียวมองแบคทีเรียไม่ชายตาเหมือนหมาเน่าที่เน่าเกินกว่าเชื้อโรคจะอยู่ได้ต้องอาศัยใต้พระสุธาไม่ให้ใครพบ
ไปตายซะไป เอาละกูได้ออกจากกลุ่มเฮี้ยนั่นมาแล้วเดี๋ยวอะไรนะ เจ้าของช่องไม่ใส่ตอนกูยิงมัน เพราะขี้เกียจไอสัตว์ตัวตัวก็กูเปล่าไอเจ้าของช่องแต่อย่างน้อยกูจบเรื่องได้ happy ending มั้งนะและกูเตือนไว้ก่อนไอ้เจ้าของช่อง มึงต้องทำคลิปกู อี พี สอง ให้กูเป็นดาราฮอลลีวูดเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อน Robux มันเอาเข้าโลกจริงได้ไหมว่ากูจะเติมผ้า สามร้อยห้าสิบเก้า